ตอน บทสรุปของยอดพ่อค้า
ไม่น่าเลย ข้าไม่น่าช่อราชบังหลวงเลย
เพราะคิดชั่วทำชั่ว สุดท้ายก็เลยต้องได้รับโทษอย่างนี้ ท่านอำมาตย์
ท่านพ่อคะท่านพ่อคะ ลูกเอาข้าวมาให้แล้วค่ะ
ท่านพ่อครับวันนี้ข้ามีกับข้าวมาฝากเยอะแยะเลย จะจะครับ
ละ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 
อ๋อ จะฮะ
อ๋อ หล่อมากๆ
อุ้ยสวยบาดใจ
หล่อเหลือเกิน ขนาดพี่ซื่อกวนยังไม่หล่อขนาดนี้เลย
โอ้ข้านึกว่าสาวงามเมืองนี้มีเพียงน้องเหมยฟั่นเท่านั้นแต่ที่ไหนได้คนที่อยู่ตรงหน้าข้างามกว่าน้องเหมยฟั่นหลายพันเท่า
โอ้ยเนี่ยนะ โอ้ย
ย้อย
ย้อยโอ้ยหมดเลยโอ้ยสารอีกนี่พ่อหิวแล้วนะทำแตกได้ยังไงกันนะ
เอานะท่านพ่อเข้าใจวัยรุ่นที่กำลัง in love บ้างนะ
เดี๋ยวข้าจะเอามาให้ใหม่นะคะท่านพ่อนะ
น้องสาวคนสวยเป็นลูกสาวเถ้าแก่มาเหรอจ๊ะชื่อเพ่ยเพ่ยเหรอจ๊ะ ชื่อเพราะสมตัวจริงๆเลย
คนทั้งเมืองเขาก็พูดกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละค่ะ คริคริ
ท่านอำมาตย์เขาว่าวันนี้เราไม่ได้กินข้าวกันแล้วล่ะ
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ สงสัยจะอด
ตอนนี้เราไม่เหลือใบแจ้งหนี้ในหีบแล้วล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเราใช้หนี้หมดแล้วใช่ไหมฮะอย่างนี้ต้องฉลอง
อ่ะนี่ค่ะน้ำชาอ่ะรับรับไปค่ะอ่ะรับไป
พ่อดีใจมากนะที่พวกเจ้าทั้งสามช่วยกันปลดหนี้ให้กับตระกูลเฉินได้สำเร็จเนี่ย
แม่เองก็ภูมิใจที่พวกเจ้าเป็นคนดีขยันอดทน มีลูกดีๆอย่างนี้นอนตายก็คงตายตาหลับแล้วล่ะ
ปลื้ม พวกเราก็ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกของท่านพ่อกับท่านแม่ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยข้าว่าต้องยกความดีความชอบให้กับซื่อกวนนะคะเพราะหากซื่อกวนไม่คิดจะทำการค้าสกุลเฉินก็คงยังไม่หมดหนี้สินง่ายๆหรอกค่ะ
เออนั่นน่ะสินะจริงด้วย
นั่นสินั่นสิเห็นด้วย
ไม่ใช่เพราะข้าคนเดียวหรอกครับเป็นเพราะพวกเราทุกคนในครอบครัวร่วมแรงร่วมใจกันต่างหากล่ะถึงได้มีวันนี้ได้น่ะ ชาถ้วยนี้ขอดื่มให้กับตระกูลเฉินครับ
ดื่มให้ตระกูลเฉิน
และชาถ้วยนี้ดื่มให้กับที่ปรึกษาด้านการค้าคนใหม่ของฮ่องเต้ด้วย
ขอบคุณมากครับหมดถ้วยเลยนะครับ
อ้าว
หมดถ้วย โอ้ย
อ้าวเป็นอะไร
ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยข้าปวดฉี่จนทนไม่ไหวอยู่แล้วข้าไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน
คุณหนูเหมยฟั่นนี่เองอ่ะ มีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าอ่ะ
อืมอืมอ่ะนี่
เอ๊ะ อะไรเหรอเออ เอ๊ะคุณหนูครับคุณหนูเอาผ้าปักรูปลูกเจี๊ยบสองตัวมาให้ข้าทำไมเหรอครับ
เฮ้ยนี่ตาบ้องดูยังไงเป็นลูกเจี๊ยบนี่มันนกกระเรียนคู่ต่างหากล่ะ
เออเออครับนกกระเรียนก็นกกระเรียน แล้วคุณหนูให้ข้าทำไมเหรอครับเนี่ย
เออก็ คือเออนกกระเรียนน่ะแทนสัญลักษณ์ของเออ การที่จะมีคู่แค่ตัวเดียวไปตลอดชีวิต แบบว่ามันเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวนะ
อืม เป็นนกที่นิสัยดีจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณคุณหนูมากนะครับที่ให้ความรู้กับข้าข้าจะจำเอาไว้
หา
เออคือ แดดก็เริ่มแรงแล้วด้วยคุณหนูรีบกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไม่สบายเดี๋ยวจะเป็นหวัดแดดเอา
อืมอืมงั้นข้าไปก่อนนะ
เอาไว้ข้ากลับจากเมืองหลวงแล้วข้าจะซื้อของมาฝากนะครับคุณหนู ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับ
อืมรีบๆกลับมานะตาบองข้าจะรอ
ครับและข้าจะรีบกลับนะครับคุณหนู โชคดีครับ
เฉินซื่อกวนเป็นคนขยันอดทนอดกลั้นและมันอดออมชอบช่วยเหลือเขาชอบช่วยเหลือเป็นคนเอื้อเฟื้อช่วยเหลือทุกคนเฉินซื่อกวนมีแต่คนรักใครๆก็รักรักกันรักกันต่อแต่นี้พ่อแม่ภูมิใจอนาคตไกลสดใสแน่นอน
การทำการค้าให้ประสบความสำเร็จนั้นไม่มีสูตรตายตัว หากแต่มีสิ่งหนึ่งที่ควรจะยึดถือนั่นคือ ความมานะอดทน เพราะหากพ่อค้ามีความมานะอดทนมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันอุปสรรคแล้ว หนทางที่จะประสบความสำเร็จในการค้าและเป็นพ่อค้าที่ยิ่งใหญ่ ย่อมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน
เฉินซื่อกวนเป็นคนขยันอดทนอดกลั้นและมันอดออมชอบช่วยเหลือเขาชอบช่วยเหลือเป็นคนเอื้อเฟื้อช่วยเหลือทุกคนเฉินซื่อกวนมีแต่คนรักใครๆก็รักรักกันรักกันต่อแต่นี้พ่อแม่ภูมิใจอนาคตไกลสดใสแน่นอน
เกิดมาพร้อมความมั่นใจก็เขานั่นไงคือเฉินซื่อกวนชื่อนี้ใครๆได้ฟังคงต้องหัวปั่นทั้งวันทั้งคืนเป็นเด็กซื่อสัตย์ขยันอดทนอดกลั้นทั้งมันอดออมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องรักใคร่ปลองดองเพราะเฉินซื่อกวน